สวัสดีค่ะวันนี้ฮอนอยู่กับฝักบัวกรองน้ำ dewbell นะครับ ก็ถ้าใครติดตามฮอนมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะเห็นว่าฮอนได้รีวิวฝักบัวกรองน้ำอันนึงไว้นะครับซึ่งฮอนก็ใช้ฝักบัวกรองน้ำอันนั้นแหละตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้เลยนะครับก็ใช้การเปลี่ยนไส้กรองมาเรื่อยๆแต่ว่าบังเอิญว่าไส้กรองหมดพอดีอะครับก็เลยตั้งใจจะหาฝักบัวกรองน้ำยี่ห้อใหม่มาลองใช้ดูนะครับฮอนก็เลยได้ยี่ห้อนี้มานะครับผมก็คือ dewbell นั่นเอง ซึ่งฝักบัวกรองน้ำ dewbell อะครับผมด้วยลักษณะทางกายภาพด้านนอกอะก็ต้องบอกว่าไม่ได้แตกต่างไปจากอันเดิมที่ฮอนใช้อยู่เลยนะครับอุปกรณ์ภายในกล่องก็มีแค่นี้เองก็คือฝักบัวอันเดียวเลยนะครับเท่าที่ฮอนอ่านข้อมูลมาครับก็เขาบอกว่าเขาเป็นต้นแบบของฝักบัวกรองน้ำแบบเนี้ยในเกาหลีนะครับรวมถึงเขามีทีมวิจัยในการคิดค้นไส้กรองของเขาเองด้วยนะครับโดยไส้กรองเนี่ยหลักๆ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็จะเป็นไส้กรองบริเวณด้ามจับนะครับซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นแผ่นคาร์บอนหลาย ๆ ชั้นมาซ้อนทับกันนะครับช่วยกรองพวกแบคทีเรียคลอรีนสนิมหรือว่าพวกโลหะหนักต่างๆ ที่ปะปนมากับน้ำนะครับส่วนไส้กรองบริเวณที่2นะครับก็จะอยู่บริเวณหัวฝักบัวเนาะมันก็จะเป็นลูกบอลลูกเล็ก ๆ สีขาวครับการกรองก็จะคล้ายๆตรงส่วนด้ามอะครับก็คือกรองแบคทีเรียคลอรีนสนิมโลหะหนักใดๆนะครับเหมือนมันเป็นการกรองอีกชั้นหนึ่งเผื่อมันจะมีสิ่งที่เล็ดรอดมาจากไส้กรองตรงด้ามนะครับแต่ว่าหนึ่งสิ่งที่มันแตกต่างจากอันเก่าที่ฮอนใช้อยู่นะครับนั่นก็คือเขามีไส้กรองวิตามินนะครับผมซึ่งสูตรที่ฮอนได้มาจะเป็น Home Aroma Therapy นะครับไส้กรองวิตามินคืออะไรมันเหมือนเป็นการเติมวิตามินให้กับเราในขณะอาบน้ำนะครับผมด้วยส่วนประกอบที่อยู่ในบริเวณไส้กรองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นพวกวิตามินซีผงน้ำนม หรือว่าพวก oil ต่างๆครับที่อาจจะช่วยบำรุงผิวบำรุงเส้นผม แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆช่วยทำให้เราผ่อนคลายในขณะอาบน้ำนะครับผมวิธีการเปลี่ยนก็ง่ายมากๆเลยนะครับถ้าที่บ้านใครเนี่ยมีฝักบัวแบบนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ดูกันก่อนนะครับอันที่ฮอนใช้อยู่จะเห็นว่าบริเวณไส้กรองครับมันเหลืองมันเขรอะมากคือต้องบอกก่อนว่าน้ำที่บ้านฮอนนะครับเป็นน้ำประปาแต่ว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมฮอนถึงต้องซื้อฝักบัวกรองน้ำมาใช้นะครับผมเรากลับมาที่วิธีการเปลี่ยนนะครับก็ง่ายๆเลยก็แค่ถอดจุกตรงนี้ออกนะครับให้ดูอีกทีนะครับว่าไส้กรองมันเหลืองมากแค่ไหนถือว่าผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนเลยนะครับเมื่อเราแกะอันเก่าออกแล้วนะครับเราก็แค่เอาอันใหม่ใส่กลับเข้าไปแค่นี้เลยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับส่วนไส้กรองวิตามินที่ฮอนได้เพิ่มมาครับเราก็แค่แกะพลาสติกตรงข้างหลังตรงนี้ออกนะครับจากนั้นก็ใส่กลับเข้าไปตรงนี้ปุ๊บแค่นี้เลยครับผมเรียบร้อยยังไงก็เดี๋ยวฮอนจะลองใช้ฝักบัวกรองน้ำ dewbell สักระยะหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงว่ามันเป็นยังไงชอบไหมแล้วก็แตกต่างจากอันเก่าที่ใช้ยังไงนะครับผม
One week later.
2 weeks later.
ก็หลังจากที่ฮอนได้ลองใช้ฝักบัวกรองน้ำ dewbell มาประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างชอบเลยครับ อย่างแรกเลยเนี่ยฮอนรู้สึกว่าน้ำมันไหลแรงขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สังเกตได้ชัดเมื่อเปรียบเทียบกับฝักบัวกรองน้ำตัวเก่านะครับ และอย่างที่2ครับก็คือไส้กรองวิตามิน ตอนที่ฮอนได้มาในตอนแรกเนี่ยฮอนก็รู้สึกว่าไส้กรองวิตามินอาจจะแบบไม่ได้แตกต่างอะไรกับไส้กรองปกติขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าพอได้มาใช้จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าชอบมากเลยนะครับผม คือขณะอาบน้ำเนี่ยมันก็จะมีกลิ่นอ่อนๆออกมาด้วยทำให้แบบเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเรารู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น และหลังจากอาบน้ำเนี่ยฮอนรู้สึกว่าผิวฮอนนะแห้งน้อยลง คือปกติฮอนจะอาบน้ำด้วยน้ำอุ่นนะครับ คืออาบน้ำเสร็จแล้วผิวจะแห้งมากๆเลย แต่พอมาใช้ไส้กรองวิตามินเนี่ยรู้สึกว่าผิวแห้งน้อยลงจริงๆนะครับผมสำหรับข้อพิจารณานะครับ อย่างแรกเลยคือไส้กรองวิตามินนะครับไม่ได้อยู่ในเซตมาตรฐานที่มาพร้อมกับฝักบัวนะครับ เพราะงั้นถ้าใครอยากใช้ก็จะต้องแบบเสียเงินเพิ่มครับผม สรุปในภาพรวมนะครับก็ต้องบอกว่าฮอนค่อนข้างประทับใจฝักบัวกรองน้ำ dewbell ค่อนข้างมากเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับฝักบัวอันเก่าที่ฮอนใช้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรองวิตามินที่รู้สึกว่ามันแตกต่าง แล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับใครที่น้ำที่บ้านไม่ค่อยสะอาดนะครับแล้วก็กำลังหาฝักบัวกรองน้ำใช้อยู่เนี่ยก็ลองดูฝักบัวกรองน้ำ dewbell ได้นะครับผมเพราะว่าฮอนลองใช้มาแล้วค่อนข้างชอบเลยก็อยากบอกต่อนะครับก่อนจะจากกันไปฮอนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฮอนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย